ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพาณิชยการงานมีเกียรติ อย่าหยามเหยียดพานหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับใส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคร่ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย ผู้ประพันธ์คุณเพิ่มสวัสดิ์วรรณกิจ ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ หวังว่าบทกลอนนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณได้เป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตน